สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 55 Liquidity and Inducement Trap Revise ครั้งที่ 1 เราจะทำการปรับปรุงตัวอย่างนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ ตัวอย่างนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรครับ Liquidity คือสภาพคล่อง Trap คือกับดัก Inducement Trap คือเราถูกหลอกล่อให้เข้าสู่กับดัก ถูกไหม ในสภาวะปัจจุบันนะครับ ผมสังเกตตั้งแต่ปี 2023 24 25 มาเนี่ยนะครับ การสวิงของราคาในจุดที่มีสภาพคล่องสูงเนี่ยเกิดขึ้นบ่อย EA หลาย ๆ ตัวเนี่ยเสียดอดาว บางตัวเนี่ยถึงกับพอร์ตแตก จะดีไหมครับ ถ้าเราหลีกเลี่ยงสภาพคล่องเหล่านั้นนะครับ หลีกเลี่ยงจุดที่เป็นสภาพคล่องที่มีการสวิงของราคารุนแรงเหล่านั้นได้นะครับ EX55 เป็นหนึ่งกลยุทธ์ที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ กับดักเหล่านั้นนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น EA ตัวนี้จะเริ่มทำงานตอนไหน เมื่อเกิด impulse ขาลงที่ผิดปกตินะครับ เกิด impulse ขาขึ้นที่ผิดปกติ เกิด impulse ขาลงแล้วมีการกลับตัว ระบบก็จะเปิดไม้ buy นะครับ แน่นอนครับ การเปิดไม้ buy ของระบบจะมี stop loss กันไว้ หากมันลงต่อก็ยอมแพ้ แต่หากมันขึ้นไปนะครับ ระหว่างที่มันวิ่งขึ้นเนี่ย เราก็จะเปิดไม้ buy สะสมนะครับ ทุกครั้งที่มีสัญญาณการกลับตัวนั่นเองนะครับ เช่น pattern bullish engulfing เป็นต้นนะครับ แต่เราจะไม่รอให้กำไรสะสมเนี่ยไปถึงจุดที่มีสภาพคล่องสูงก็คือแนวต้านสำคัญ เราจะปิดกินกำไรก่อนนะครับ ดูจากรูปจะเห็นนะครับ เราจะปิดกินกำไรก่อนก่อนถึงโซนที่เป็นแนวต้านสำคัญถูกไหมเช่นเดียวกันครับ หากมีimpulse ขาขึ้นที่ผิดปกติ ระบบก็จะเริ่มรอแล้วครับ รอว่ามีการกลับตัวเมื่อไหร่ ระบบก็จะเปิดไม้ sell และจะเปิดไม้ sell สะสมมาเรื่อยๆ และเราจะปิดกำไรก่อนนะครับ ก่อนที่ราคาเนี่ยจะลงมาชนแนวรับที่มีนัยยะนะครับ แนวรับตัวนั้นคือกับดัก เพราะว่าอะไรครับ มันจะมีการสวิงของราคาค่อนข้างรุนแรง เห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นแนวคิดที่อยากจะให้อะไรครับ อยากจะถ่ายทอดให้ผู้เรียนได้เห็นว่าเราสามารถสร้าง EA นะครับที่มีความคิดนอกกรอบแบบนี้ได้ด้วย และการใช้งานไม่ธรรมดานะครับ ทดสอบในปี 2023 2024 2025 เนี่ย DD ต่ำมากนะครับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเขียน EA ตัวนี้กันอย่างไรครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดู constant และ variable ของ EA กันก่อนนะครับ constant ของ EA ตัวนี้มีอยู่ด้วยกัน 13 ตัวนะครับ EA name เก็บชื่อของ EA lot นะครับ คือการออกขนาด lot size เริ่มต้นคือ 0.1 ตรงนี้เราใช้กับ EU นะครับ EUR USD นะครับ Tab start pip นะครับ เท่ากับ 20 เนื่องจากว่า revise ครั้งที่ 1 เนี่ย ผมจะเอามาใช้กับ time frame 15 นาทีนะครับ ดังนั้น impulse ที่มีนัยยะสำหรับ time frame 15 นาทีเนี่ย ผมคิดว่า 20 pip กำลังเหมาะสมนะครับ หากผู้เรียนคิดว่าควรมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ลองไปปรับจูนค่า tab start pip ดูนะครับ SL point เท่ากับ 0.004 นะครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ คือตำแหน่ง stop loss ที่เราจะตั้งนะครับ ในกรณีหลังจากเกิดเปิดไม้ buy ไม้แรก หรือเปิดไม้ sell ไม้แรก 40 pip เท่ากับ 0.004 เอามาจากไหน ท่านต้องไปดูคู่สกุลเงินที่ท่านใช้เทรดนะครับ อย่างตัวนี้ผมใช้เทรด EUR USD ของ GOFX นะครับ การที่ผมนะครับแปลง pip เป็น point เนี่ยก็คือ 0.004 point เท่ากับ 40 pip ตรงนี้เราจะดูได้ตอนที่เรา back test นะครับ เราลองใช้ cross hair ในการเช็คค่าดูนะครับ close money นะครับ เท่ากับ 500 อันนี้ในกรณีที่เราจะตั้งว่าในระหว่างที่มันมีการสะสมไม้นะครับ ยังไม่ถึงจุด take profit เนี่ย หากมันได้กำไรถึง 500 pip ก่อน ก็ปิดเลย ไม่ต้องรอถึงจุด take profit ก็ได้นะครับ B tab S tab BSL SSL คือวัตถุบนชาร์ตที่เราจะสร้าง วัตถุบนชาร์ตเหล่านั้นต้องมีชื่อใช่ไหมครับ และแน่นอนนะครับ เราจะต้องเรียกใช้วัตถุบนชาร์ตเหล่านั้นหลายครั้ง หลีกเลี่ยงปัญหาการพิมพ์ชื่อผิด ผมจะแนะนำให้ผู้เรียนเนี่ยกำหนดชื่อเหล่านั้นเป็น string นะครับ เป็นข้อความไว้ใน constant เลย หรือ variable เลยก็ได้นะครับ Backtest mode นะครับ data type เป็น boolean เอาไว้ในการ backtest ถ้าท่านต้องการที่จะอะไรครับ backtest ให้ไวขึ้น ท่านก็เอาตัว backtest mode ตัวนี้นะครับ ที่เป็นบล็อกที่เราสร้างเนี่ย ไปคอมนะครับ ไปคอมตัวบล็อกที่ไม่มีนัยยะ ไม่มีความสำคัญในกระบวนการ backtest นั่นเอง เช่น logo on chart button on chart bucket of trade comment อะไรพวกนั้นเป็นต้นนะครับ Tap point 0.001 มีค่าเท่ากับ 10 pip อันนี้คือระยะห่างระหว่างโซนที่มันเป็นกับดัก เราจะปิดกินกำไรก่อนถึงโซนที่เป็นกับดักกี่ pip ดี อย่างตัวอย่างนี้เราจะปิดก่อน 10 pip เราก็กำหนด tap point เท่ากับ 0.001 เห็นไหมครับ 40 pip 0.004 10 pip ก็คือ 0.001 RSI overbought RSI oversold นะ ไม่ได้ใช้นะครับ ผมขอลบออกไปนะครับ ต่อมานะครับมาดู variable เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูว่าเราจะใช้ตอนไหนและมาดูคำนิยามของมันแล้วกันนะครับ มาดูการหา impulse ขาขึ้นและ impulse ขาลงนะครับ ที่ผิดปกติก่อนนะครับ impulse ขาลงที่ผิดปกตินะ เราจะเช็คอย่างไรนะครับนำบล็อก notate filter by type นะครับ เลือก buy นะครับ เราจะมาเช็คว่าถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy นะครับ แล้วเกิด impulse ขาลงนะครับ โดยมีแท่งเทียนขาลงเนี่ยต่อเนื่องกัน 3 แท่งนะครับ แท่งเทียนขาลงต่อเนื่องกัน 3 แท่งเช็คยังไงครับ ID 1 เป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ ก็เอาคุณลักษณะของแท่งเทียนขาลง ก็คือราคาเปิดอยู่สูงกว่าราคาปิด เห็นไหมครับ ตั้งค่าง่ายๆเลยนะ Candle Open Candle ID 1 สูงกว่า Candle Close Candle ID 1 ราคาเปิดนะครับของ ID 2 สูงกว่าราคาปิด ก็แสดงว่า ID 2 เป็นแท่งเทียนขาลง ราคาเปิด ID 3 สูงกว่าราคาปิด ID 3 แสดงว่า ID 3 ก็เป็นแท่งเทียนขาลง ถ้าเงื่อนไขทั้ง 3 บล็อกเป็นจริงคือ เกิดแท่งเทียนขาลงต่อเนื่องกัน 3 แท่งนำบล็อก modify variable นะครับ เก็บขนาด body size ของ ID 1 ไว้ในตัวแปร b body size 1 เก็บขนาด body size ID 2 ไว้ในตัวแปร b body size 2 เก็บขนาด body size ID 3 ไว้ในตัวแปร b body size 3 ถ้าหากท่านจำรูปที่ผมเปิดตอนแรกได้ ท่านจะรู้ว่าจุดที่เริ่มเป็นโซนที่มีกับดักก็คือราคาเปิดของ ID 3 ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมจะเก็บค่าที่เราจะ take profit นะ จะต้องต่ำกว่าราคาเปิด ID 3 เนี่ย 10 pip ใช่ไหม ผมก็เอาเลยครับ candle open candle ID 3 ลบด้วย 10 pip ก็คือลบด้วย 0.001 นั่นเอง เห็นไหมครับ นี่คือที่มานะครับ ที่ผมกำหนดเป็น tap point นะครับ หรือ tap start pip เนี่ย หรือ SL point เนี่ย เพื่อที่ผู้เรียนสามารถปรับเปลี่ยนได้ในแพลตฟอร์ม MT4 นะครับ เนี่ยผมลบตรง adjust ผมลบด้วย tap point 0.001 ใช่ไหมครับ ก็คือให้มันมีค่าต่ำกว่าราคาเปิดของ ID 3 ลงไปอีก 10 pip นั่นเอง เห็นไหม ตรงนี้น่าสนใจนะครับ ผู้เรียนสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้กับ indicator ตัวอื่นๆได้ด้วยนะครับ และผมจะ หาผลรวมของ B body size 1 B body size 2 B body size 3 นะครับ เก็บผลรวมไว้ในตัวแปร B body size all นะครับ เพื่อจะเอา B body size all ตัวนี้ไปตรวจเช็คภายหลังนะครับ เช่นเดียวกันกับ impulse ขาขึ้น ในกรณีเราจะเปิดไม้ sell นะ ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ sell นะครับ no trade filter by type เลือก sell เราจะตรวจเช็คว่ามี impulse ขาขึ้นต่อเนื่องกัน 3 แท่งไหมนะครับ โดยการใช้บล็อก condition ตั้งเงื่อนไขราคาเปิด ID 1 อยู่ต่ำกว่าราคาปิด นี่คือคุณลักษณะของแท่งเทียนขาขึ้น ถูกไหมครับ ราคาเปิด ID 2 อยู่ต่ำกว่าราคาปิด ID 2 แสดงว่า ID 2 เป็นแท่งเทียนขาขึ้น ราคาเปิด ID 3 อยู่ต่ำกว่าราคาปิด ID 3 แสดงว่า ID 3 ก็เป็นแท่งเทียนขาขึ้น ถ้าเงื่อนไขทั้ง 3 บล็อกเป็นจริง แสดงว่าเกิดแท่งเทียนขาขึ้นต่อเนื่องกัน 3 แท่งนะครับ เรานำบล็อก modify variable เก็บขนาด body size ของ ID 1 นั้นไว้ใน S body size 1 body size ID 2 ไว้ใน S body size 2 body size ID 3 ไว้ใน S body size 3 นะครับ และแน่นอนครับ จุดที่เราจะ take profit ของฝั่ง sell จะต้องอยู่สูงกว่าราคาเปิด ID 3 มา 10 pip เราก็เอา candle open candle ID 3 เนี่ย บวกไปอีก 10 pip ก็คือ 0.001 เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะเก็บจุดที่เป็นจุด take profit ไว้ในตัวแปร S start tab tab start pip นี่นะครับคือวิธีการนะครับ สร้างจุด take profit ให้หลีกเลี่ยงกับดักนั่นเองนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับ indicator ตัวอื่นๆได้นะครับ หาผลรวมของ S body size 1 บวก S body size 2 บวก S body size 3 เก็บไว้ในตัวแปร S body size all โดยการใช้บล็อก custom MQL code ต่อมานะครับ ถ้าเราเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราได้ impulse ขาขึ้น impulse ขาลงแล้วใช่ไหม ต่อมานะครับเราจะสร้างนะครับ เส้นที่เป็นเส้น take profit นะครับ ว่าถ้ามี impulse ขาลงและเกิดการกลับตัวของราคานะครับ เราจะเปิดไม้ buy สะสมเนี่ย เราจะ take profit ตรงไหนนะครับ เรารู้แล้วใช่ไหม เรามีค่าที่เรากำหนดไว้แล้วใช่ไหมก็คืออะไรครับ B tab start pip ใช่ไหม แต่เราจะยังไม่ได้สร้าง เราจะสร้างวัตถุบนชาร์ตที่ตำแหน่งนั้นทำอย่างไรนะครับ no trade buy ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy นะ แล้วเราจะเช็คว่าตอนนี้นะครับ impulse ขาลงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีนัยยะไหม คือมันใหญ่กว่า 20 pip ไหม อันนี้ผมใช้กับ time frame 15 นาทีนะ B body size all ที่เรา sum กันในบล็อก custom MQL code เนี่ย มันใหญ่กว่าหรือเท่ากับ 20 pip ไหม ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง เราใช้บล็อก draw line มาสร้างเส้น horizontal line เส้นแนวนอนนะครับ จุดที่สร้างคือ B tab start pip ซึ่งจะเป็นจุดที่ต่ำกว่าราคาเปิดของแท่งเทียน ID 3 10 pip นั่นเอง ถูกไหมครับ โดยมีชื่อของวัตถุบนชาร์ตตัวนี้คือ B tab เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดแท่งเทียนขาขึ้นที่มีนัยยะ เป็น impulse นะครับ ที่มีนัยยะ เราก็จะสร้างจุด take profit ของฝั่ง sell ที่มีราคาอะไรครับ สูงกว่าราคาเปิดของ ID 3 10 pip หลักการก็คือถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ sell no trade filter by type เลือก sell เช็คว่านะครับ S body size all นะครับผลรวมของ body ทั้ง 3 แท่งเทียนที่เป็นแท่งเทียนขาขึ้นต่อเนื่องกันเนี่ยใหญ่กว่าหรือเท่ากับ 20 pip ไหม ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง เราก็จะใช้บล็อก draw line สร้างเส้นแนวนอนที่จุด S start tab pip จุดนี้คือจุดไหนครับ จุดที่สูงกว่านะครับ ราคาเปิดของแท่งเทียน ID 3 นั่นเองนะครับ โดยตั้งชื่อว่า S tab เห็นไหมครับ ถ้าเราพิมพ์เนี่ยอาจจะผิดก็ได้นะ เราก็สามารถเรียกใช้จากบล็อก custom จาก constant แบบนี้พิมพ์ไม่ผิดแน่นอนนะครับ ต่อมาครับ สร้างวัตถุบนชาร์ตละ ต่อมาถ้าเราจะเปิดไม้แรกนะครับ เราจะเปิดตอนไหนดูนะครับ เราจะเช็คก่อนว่านะครับ candle close candle ID 0เนี่ยอยู่ต่ำกว่า B tab ไหม เส้น take profit ไหมนะครับ เงื่อนไขแรกนะ ถ้าราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ต่ำกว่าตัววัตถุบนชาร์ตที่ชื่อ B tab เนี่ย เราก็จะรอให้มีสัญญาณการกลับตัวแบบง่ายๆนะครับ บางคนอาจจะใช้รูปแบบอื่นได้นะ ตัวอย่างนี้ผมปรับนะครับ ใช้หลักการง่ายๆเลย ถ้าเมื่อไหร่ ID 2 เป็นแท่งเทียนขาลง ID 1 เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ เปิดเลยนะครับ เปิดไม้ buy เลยนะครับ เปิดไม้ buy ด้วยขนาด 0.1 ล็อตนะครับ no stop loss no take profit เมื่อเปิดไม้ buy ไม้แรก เราจะสร้างเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งเป็นเส้น stop loss นะครับ สร้างยังไงดูนะ เปิดไม้ buy ไม้แรกปุ๊บบล็อก check trade count ตัวนี้จะทำงาน ถ้ามีการเปิดไม้ buy เท่ากับ 1 ไม้คือไม้แรกถูกไหม check trade count filter by type เลือก buy เท่ากับ 1 ถ้ามีการเปิดไม้ buy ไม้แรกเมื่อไหร่นะครับ เราจะดึงค่าราคาเปิดของไม้ buy นั้นออกมาก่อนนะครับ โดยการใช้บล็อก for each trade ส่งข้อมูลไม้ buy odays 1 ข้อมูลนะครับ ไปเก็บค่า open price โดยใช้ modify variable เห็นไหมครับ ใช้ข้อมูลจาก for each trade ก็คือเลือก in loop ตัวนี้สีชมพูนะครับ เลือกคุณลักษณะของข้อมูลเป็น open price ก็คือราคาเปิดของไม้ buy ใช่ไหมครับ แต่เราจะเอาราคาเปิดเลยไหม ไม่นะครับ เราจะเอาราคาต่ำกว่าราคาเปิดไป 40 pip ตรง adjust เราก็เลยลบไปอีก 0.004 ก็คือลบด้วย SL point นั่นเอง อันนี้ตามทันนะครับ เก็บค่าหรือราคาจุดนี้ไว้ในตัวแปร BSL นะครับ ตอนนี้คือจุดอะไรครับ จุดที่ต่ำกว่าราคาเปิดไม้แรกไป 40 pip และเราก็จะสร้างวัตถุบนชาร์ตนะครับ เป็นเส้นแนวนอนที่อะไรครับ ที่จุด BSL นะครับ เส้นตัวนี้คือเส้น stop loss ของฝั่ง buy นะครับ นี่นะครับเราสร้างไว้ เพราะอะไรครับ ไม่มีทางหรอกที่เราจะใช้ EA ตัวนี้เปิดไม้ buy เปิดไม้ sell แล้วประสบความสำเร็จทุกครั้ง มันต้องมีผิดพลาดบ้าง แต่การผิดพลาดที่เกิดขึ้นต้องอยู่ในกรอบที่เราควบคุมได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือเส้น stop loss นะครับ BSL เช่นเดียวกันครับ ถ้านะครับราคาปัจจุบันอยู่สูงกว่า S tab ในกรณีเปิด sell นะ อยู่สูงกว่า S tab และเราก็จะเปิดไม้ sell ตอนไหนครับ ตอนที่มีสัญญาณการกลับตัวแบบง่ายๆ ก็คือ ID 2 เป็นแท่งเทียนขาขึ้น เห็นไหมครับ ราคาเปิด ID 2 ต่ำกว่าราคาปิด ID 2 ราคาและแท่งเทียน ID 1 เป็นแท่งเทียนขาลง ขึ้นแล้วก็ลง เห็นไหมครับ เราก็จะเปิดไม้ sell นะครับ ด้วยขนาด 0.1 lot no stop loss no take profit และแน่นอนครับ เปิดไม้ sell ไม้แรกนะครับ เปิดไม้ sell ไม้แรก เราก็จะเก็บราคาเปิดไม้ sell โดยการให้ for each trade ส่งข้อมูลไม้ sell เก่าสุด 1 ข้อมูลก็คือไม้แรกนี่นะครับ แล้วมาบวกเพิ่มไปอีก 10 40 pip ก็คือเปิดไม้ sell ไม้แรกปุ๊บนะครับ จุด stop loss ก็จะอยู่สูงกว่าไม้ sell ไม้แรกไป 40 pip เก็บจุดนั้นไว้ในตัวแปร SSL และเราก็จะลากเส้นนะครับ เป็นเส้นสี orange red สีส้มออกแดงๆเนี่ยนะครับ เป็นเส้นแนวนอนที่จุด SSL อันนี้ก็คือจุด stop loss ของฝั่ง sell และจาก area นี้ท่านจะสังเกตเห็นไหม มันจะเปิดไม้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ตราบใดที่เปิดไม้ buy อย่างต่อเนื่องเลย ตราบใดที่มีสัญญาณการกลับตัวและราคายังต่ำกว่า B tap ก็คือจุด take profit ของฝั่ง buy มันจะเปิดไม้ sell อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ตราบใดที่ราคาเนี่ยยังคงอยู่สูงกว่า S tap เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะเปิดไม้สะสมไปเรื่อยๆ แล้วเราจะปิดไม้ตอนไหนครับ เราจะปิดด้วย 2 เงื่อนไขนะ เงื่อนไขในการปิดนะครับ มาดูบล็อก close นะครับ ตรงนี้ if trade buy นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy นะครับ เราจะพิจารณาปิดเงื่อนไขที่ 1 ก็คือ ราคาขึ้นไปถึงจุด take profit ตอนนั้นได้กำไรเท่าไหร่เราไม่สนใจ ราคาปัจจุบันขึ้นไปตัดเส้น B tap นะครับ แต่ถ้าราคายังไม่ถึงจุด take profit แต่อะไรครับกำไรของฝั่ง buy เนี่ยมันมากกว่า 500 เหรียญนะครับ เราก็พอละนะครับ ใช้บล็อก or จาก controlling block เงื่อนไขฝั่งซ้าย เงื่อนไขฝั่งขวา เงื่อนไขไหนเป็นจริงนะครับ เราจะใช้บล็อก close trade นะครับจาก trading action ปิด order buy ทั้งหมด และแน่นอนครับ หลังจากปิด order buy แล้วนะครับ เราก็จะลบวัตถุบนชาร์ตเส้น B tap เส้น S BSL นะครับ คือเส้น stop loss เนี่ยออกไปเป็นเส้นของฝั่ง buy นะ และก็ reset ตัวแปรนะครับ ที่ฝั่ง buy ใช้งาน เช่น B body size 1 B body size 2 B body size 3 B body size all B start B tap start pip แต่ถ้ามันมีมากกว่า 5 ตัว ท่านก็สามารถใช้บล็อก modify variable 2 บล็อกก็คือ B profit นะครับ เก็บ reset ไว้เป็นค่าเริ่มต้น B profit ก็คือกำไรจากการเปิดไม้ buy นั่นเองนะครับ นี่คือการปิด ออเดอร์ฝั่ง buy การปิดออเดอร์ฝั่ง sell ก็หลักการเดียวกัน ถ้ามีการเปิดไม้ sell แล้ว ราคาลงไปตัดเส้น take profit ที่มีชื่อว่า S tab นะครับ จะได้กำไรเท่าไหร่ไม่รู้ล่ะ ปิดเลยนะครับ หรือเปิดไม้ sell สะสมแล้วกำไรเกิน 500 pip เกิน 500 เหรียญก็ปิดเลยนะครับ เงื่อนไขฝั่งไหนเป็นจริงเนี่ย เราใช้บล็อก OR เนี่ยมาเชื่อมเนี่ย เงื่อนไขฝั่งไหนเป็นจริงก็จะเข้าสู่บล็อก close trade นะครับ filter by type เลือก sell ก็คือปิดไม้ sell แล้วก็เป็นลบเส้น S tab ลบเส้น SSL reset ตัวแปรฝั่ง sell ให้กลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ และเริ่มต้นใหม่ และแน่นอนครับ เวลาเราใช้ EA ไม่ว่าจะเป็น EA ตัวอย่างไหนก็ตามเนี่ยนะครับ เวลาท่านนำไปใช้งานจริง ท่านต้องมี cut loss นะครับ ต้องมี cut loss นะครับ การ cut loss ของตัวอย่างนี้คืออะไรครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy แล้วอะไรครับ ราคาเนี่ยกลับลงไปตัดเส้น BSL ก็คือเส้นที่เราสร้างให้ต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ไม้แรก 40 pip ใช่ไหม เส้นนั้นคืออะไรครับ เส้นที่เป็นจุด cut loss ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้ามันลงไปถึงเส้น BSL เราก็ยอมแพ้นะครับ แล้วก็ปิด order buy แล้วก็ลบเส้น B tab ลบเส้น S tab copy บล็อกชุดนี้มาได้เลยนะครับ reset ตัวแปรฝั่ง buy ให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ หรือนะครับในกรณีฝั่ง sell cut loss ตอนไหนนะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ sell แล้วอะไรครับ ราคาขึ้นไปตัดเส้น SSL ก็คือเส้น stop loss ของฝั่ง sell ที่เกิดจากการเปิดไม้ sell ไม้แรก แล้วเส้นนี้จะปรากฏขึ้นมาอยู่เลยครับ เหนือไม้ sell ไม้แรกเนี่ย 40 pip นะครับ ถ้าราคาขึ้นไปตัดเส้นนี้ก็ยอมแพ้ครับ ปิด order sell ทั้งหมด แล้วก็ลบเส้นแนวนอน S tab กับ SSL ทิ้งไป แล้วก็รีเซ็ตตัวแปรฝั่ง sell เริ่มต้นใหม่นะครับ ส่วนบล็อกที่ไม่มีนัยยะ เวลาใช้งานตอน backtest ท่านต้องการปิดใช่ไหมครับ ท่านก็เปลี่ยน backtest mode จากค่าเริ่มต้นเป็น false ให้เป็น true เนี่ย เงื่อนไขก็จะเป็นเท็จบล็อกภายใต้ backtest mode ก็จะไม่ทำงาน แต่ในสภาวะปกติมันก็จะทำงาน เพราะค่าเริ่มต้นของ backtest mode คือ false ใช่ไหมครับ false เท่ากับ 0 เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ เราจะเก็บกำไรจากไม้ buy ที่เกิดขึ้น เราก็ใช้ bucket of trade สร้างตะกร้า ID สีเขียว เก็บข้อมูลไม้ buy ฝั่ง sell สร้างตะกร้า ID สีแดง เก็บข้อมูลไม้ sell เห็นไหมครับ เอา modify variable ไปเชื่อมต่อนะครับ ดึงข้อมูลจากตะกร้า ID สีเขียว คือข้อมูลไม้ buy เลือกคุณลักษณะข้อมูลเป็นกำไรแบบ total value เราเก็บไว้ในตัวแปร B profit นะครับ B profit ก็จะเก็บกำไรสะสมของไม้ buy ที่เปิดอยู่ณขณะนั้นทุกไม้รวมกัน เช่นเดียวกันนะครับ เราก็เอาอะไรครับ modify variable นะครับ ดึงข้อมูลไม้ sell นะครับ ข้อมูลอะไรครับกำไรนะครับ ที่เกิดจากการเปิดไม้ sell ณขณะนั้นรวมกันไว้ในตัวแปร S profit แล้วนำไปแสดงบนชาร์ตผ่านบล็อกคอมเมนต์นะครับ EA name โชว์มุมบนขวามือนะครับ โชว์ balance โชว์ equity นะครับ โชว์ balance โชว์ equity ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เห็นไหมครับ โชว์ profit buy profit sell นะครับ ท่านอยากจะให้มันโชว์อะไรมากกว่านี้ ท่านก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการใช้งานกันว่า EA ตัวนี้นะครับนำไปใช้งานในสภาวะปัจจุบันเนี่ยผลการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูผลการใช้งานนะครับ ตัวอย่างที่ 55อ่ะโทษทีครับ ตัวอย่างนี้ผม backtest ที่ time frame 5 นาทีนะ ไม่ใช่ 15 นาทีนะครับ ผม backtest ที่ time frame 5 นาทีนะครับ ในปี 2023 และปี 2024 นะครับ DD เนี่ย 16%น้อยนะครับ ออกออเดอร์ 3,353 ออเดอร์ 2 ปีออกออเดอร์ 3,000 กว่าออเดอร์ ก็สนุกเลยนะครับ ออกออเดอร์บ่อยนะครับ ถี่ด้วยนะครับกำไร 100 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็น EA ความเสี่ยงต่ำที่ได้กำไรสวยด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ลองผู้เรียนนะครับได้ EA ตัวนี้ไปลองนำไป backtest ในปี 2025 ดูนะครับ มีหลายๆ คนนำไป backtest แล้วก็โอเคนะครับ เรียนมาจนถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผู้เรียนคนไหนมีคำถามสงสัยส่งคำถามมาสอบถามผมได้ และใครอยากลงเรียนคอร์ส EA ออนไลน์นะครับ สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ หรือจะสนับสนุนช่องก็ได้นะครับ รายละเอียดการสมัครอยู่ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ